สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับตัว Samyang V-AF นะครับที่ออกมาใหม่ล่าสุดคือตัว 20 มิล T1.9 ตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้องบอกว่านอกจากขนาดที่เล็กมากๆนะครับสำหรับเลนส์ Ultra Wide ขนาดนี้ที่บอกว่าทำออกมาได้ดีมากเรื่องของทั้งขนาดและน้ำหนักนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เพื่อนถามเข้ามาว่ามันเข้าใกล้แบบได้แค่ไหนนะครับนี่เลยครับถ้าตามสเปคที่ข้างเลนส์ที่เราสามารถดูได้เลยนะครับเราสามารถเข้าใกล้แบบได้อยู่ที่ 20 เซนนั่นเองครับเพื่อนๆหมายความว่าตั้งแต่ระยะ image sensor นะครับของตัวกล้องนะครับไปจนถึงตัวแบบที่เราทำการโฟกัสเนี่ยมันสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดอยู่ที่ 20 เซนเพื่อนๆลองดูเนี่ยกระบอกก็ปาเข้าไปเกือบ 10 เซนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถโฟกัสได้ใกล้เกือบจะถึงกับหน้าเลนส์เลยนะครับถือว่าตัวนี้มีประโยชน์ในการถ่ายภาพมากๆนะครับเราสามารถใช้เลนส์ตัวเดียวนะครับอย่างเลนส์ ultra wide ตัวนี้เนี่ยถ่ายตัวแบบนะครับให้สามารถเข้าไปได้ใกล้ขึ้นนะครับและทำให้ฉากหลังมันละลายหลังได้มากขึ้นนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าถ้าเกิดเราเอาเข้าไปใกล้แบบมากขึ้นถึงขนาด 20 เซนเนี่ยภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆไปดูกันครับ